สบายดีมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดไก่ทอดแบบเกาหลีสำหรับสูตรและวิธีเฮ็ดเฮามาตามมาชมกันเบิ่งเลย ขั้นตอนที่หนึ่งเราก็สิมาเอือบไก่ก่อนเนาะใส่นมลงไปหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนมเนี่ยมันก็จะช่วยให้ไก่เฮาอันมันนุ่มเนาะถ้าว่าเฮาบ่มีนมเฮาก็ผ่านไปเนาะขั้นตอนนี้แล้วบัดนี้เราก็สิใส่เกลือลงไปเกลือนี่ใส่หนึ่งบ่วงกาแฟพริกไทยนี่ครึ่งบ่วงกาแฟอันนี้ก็สิแม่นผงกะหรี่เนาะใส่ครึ่งบ่วงกาแฟให้ใส่แบบนี้เด้อพี่น้องผงกระเทียมนี่ใส่สองบ่วงกาแฟถ้าว่าบ่มีผงกระเทียมก็ใส่แบบกระเทียมสดได้เนาะมันก็สิหอมคือกันอันนี้ข้อยสิใส่ขิงพี่น้องถ้าว่ามีขิงเอ่อขิงผงก็ใส่ขิงผงลงไปเนาะข้อยบ่มีข้อยสิใส่เป็นเป็นขิงสดข้อยสิบีบเอาแต่น้ำมันใส่ประมาณสามสิบกรัมเด้อบัดนี้ก็คนให้อันเครื่องผสมมันละลายเนาะขั้นตอนต่อไปเราก็สิใส่ปีกไก่ลงไปเนาะปีกไก่เราต้องล้างให้มันสะอาดเด้อพี่น้องปีกไก่นี่ใส่กิโลนึงบัดนี้เราก็สินวดเนาะนวดให้นมมันเข้าเนื้อไก่นะพี่น้องเด้อพี่น้องเราใช้เวลานวดประมาณสิบนาทีเห็นบ่อันนมมันก็สิเริ่มอันเข้าเนื้อเข้าหนังกับอันปีกไก่เฮาเนาะบัดนี้เราก็สิพักไว้ในตู้เย็นอย่างน้อยชั่วโมงนึงเนาะหรือว่าถ้าว่าเรามีเวลาเราก็พักไว้คืนนึงก็แห้งคักเนาะขั้นตอนต่อไปเราก็สิมาเฮ็ดอันซอสไว้สำหรับคลุกไก่เนาะใส่ซีอิ๊วขาวลงไปหรือว่าซอสถั่วเหลืองเนาะสองบ่วงแกงน้ำตาลลงไปสองบ่วงแกงใส่เกล็ดจบลงไปสามบ่วงใส่ตัวนี้พี่น้องโคชูจังนี่ใส่สองบ่วงเด้ออันนี้ก็สิแม่นอันน้ำมันพริกเผาเนาะใส่หนึ่งบ่วงแกงอันนี้ก็สิแม่นอันพริกป่นหรือว่าอันผงปาปริก้าเกาหลีเนาะใส่หนึ่งบ่วงผงกระเทียมนี่ใส่อันสองบ่วงหรือว่าสิใส่กระเทียมสดก็ได้เนาะนี่ก็สิแม่นน้ำเนาะใส่สามบ่วงแล้วบัดนี้เราก็สิกวนให้อันซอสมันเข้าเนื้อเข้าหนังกันดีเนาะเปิดไฟรสชาติแบบซอสเกาหลีมันจะออกหวานแล้วก็ออกเผ็ดน้อยนึงเนาะมันจะบ่เค็มเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องค่อยกวนไปประมาณสิบนาทีและด้วยไฟอ่อนเนาะซอสมันก็สิเริ่มอันเข้มข้นแบบนี้ถือว่าได้ละบัดนี้ก็เอาขึ้นเนาะขั้นตอนต่อไปเราก็สิมาอันใส่แป้งลงไปเนาะอันนี้ก็สิแม่นแป้งทอดกรอบเด้อพี่น้องใส่ห้าสิบกรัมแป้งทอดกรอบนี่ค่อยใส่แบบนี้เด้อนะแบบนี้ตัวนี้ก็สิแม่นแป้งข้าวโพดเนาะหรือว่าไมอิซนาก็ได้เนาะค่อยใส่สี่สิบกรัมแบบนี้นะ อันนี้ก็สิแม่นแป้งอันแป้งมันฝรั่งเด้อใส่สี่สิบกรัม มันจะเป็นแบบนี้ถ้าว่าอยู่เมืองฝรั่ง บัดนี้เราก็สิคนให้แป้งมันเข้ากันเนาะหรือว่าพี่น้องคนใดหาแป้งอันแป้งอันมันฝรั่งบ่ได้เราก็ใส่แป้งมันต้นก็ได้เนาะแป้งแป้งมันบ้านเฮานะพี่น้อง ในเมื่อเราคลุกแป้งมันเข้าเนื้อเข้าหนังกันดีแล้วบัดนี้เราก็สิเอาไปซุบใส่กับแป้งอันทอดกรอบเนาะแล้วก็เอาไปทอดเลย อันนี้ก็สิแม่นแป้งทอดกรอบ คลุกแบบนี้พี่น้อง อันนี้เราก็จะเอาไปทอดเลย น้ำมันจะต้องร้อนเด้อพี่น้อง แต่เราต้องใช้ไฟกลาง ตัวนี้เราบ่ต้องคนเด้อพี่น้องปะไว้ให้ไก่มันสุกน้อยนึงเราจึงคนเนาะ เนี่ยเห็นบ่ในเมื่อไก่มันเริ่มเหลืองแล้วก็คนแบบนี้พอไก่มันเริ่มเหลืองแบบนี้เราก็เอาขึ้นเลยเพราะว่าเราสิทอดสองรอบเนาะ เอาขึ้นแบบนี้ ทอดไปเรื่อยๆจนหมดแล้วบัดนี้เราก็สิเอาไปทอดอีกรอบหนึ่งเนาะ ไฟจะต้องร้อนเด้อพี่น้อง ทอดบ่ต้องโดนพี่น้องประมาณสองนาทีนี่แหละ คนไปคนมาเนาะ เฮาทอดรอบสองค่ะเพื่อไก่มันก็สิกรอบตื้มอีกแล้วก็มันก็สิไหลน้ำมันลงไปอีกเนาะบ่ให้มันอมน้ำมันนะ เวลาเฮาทอดเฮาก็คนไปคนมาแบบนี้ เด้ถือว่าได้บัดนี้เฮาก็เอาขึ้นเลย แล้วบัดนี้เราก็เอาไก่ที่เราทอดไว้แล้วก็เอาไปคลุกใส่กับซอสที่เราเฮ็ดไว้เมื่อกี้ลงไปเนาะข้อยจะบ่คลุกบดพี่น้องข้อยสิเฮ็ดครึ่งหนึ่งซอสนะเราต้องปะไว้ให้มันเย็นเด้อพี่น้องถ้าว่ามันร้อนหลายเวลาเอาไปคลุกใส่กับไก่ไก่เรามันก็สิบ่กรอบเนาะ อันนี้ก็คือเคล็ดลับเคล็ดหนึ่งเนาะ คลุกไปเรื่อยๆพี่น้องตาแซ่บขนาด เรียบร้อยพี่น้องบัดนี้เราก็สิจัดจานเลยเนาะอาทิโทตาแซ่บขนาด บัดนี้เราก็สิโหยงาใส่เนาะหรือว่าสิใส่ถั่วดินก็ได้เด้อถั่วดินคั่วก็แซ่บคือกันพี่น้องเรียบร้อยพี่น้องเอ่อตัวนี้รสชาติมันจะออกแบบอ่าหวานเผ็ดน้อยนึงแต่ตัวที่เราบ่ซุปอันแต่เราบ่ใส่ซอสก็แซ่บคือกัน เราไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้อง ไก่ทอดแบบเกาหลีสำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนพบกันในคลิปต่อไปถ้ามักก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์ให้ได้เด้อซึมไอเลยบ๊ายบาย